สวัสดีครับ FCTP ทุกท่านนะครับ เมื่อเช้านี้ ฝนตกเนาะที่ลานองค์ปู่ปริจิตรของเรา เพราะว่าช่วงนี้เนาะมันเข้าฤดูฝนแล้วล่ะนะ ชุ่มฉ่ำเลยที่ลานปู่ปริจิตรเนาะมันก็ดีเหมือนกันเนาะ ต้นไม้จะได้สวยๆเนาะ ช่วงเช้าๆนี่แหละ สาวแอนแฟมิลี่ชอบไปถ่ายทำเนาะให้เราได้เห็นได้ดูกันผมก็พลอยได้ดูได้เห็น ที่ลานองค์ปู่เช้าๆพร้อมกับสาวแอนนี่แหละ <laughs> เข้าไปส่องดูช่องของสาวแอนเนาะ ฝนตกแบบนี้ทำให้ต้นไม้ที่ลานองค์ปู่เนาะได้สวยสดงดงามขึ้นเนาะ ถนนเฉอะแฉะเลยนะ เมื่อเช้าสาวแอนก็พาไปดู ศาลา สวยๆเลยเนาะสามหลังที่FC ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่มอบให้ลานองค์ปู่ของเราเนาะสามหลังเนาะ มีชื่อต่างๆเนาะ สาวแอนก็พาไปส่องดูเนาะมุมต่างๆของศาลาเนาะ มุมไหนสวยไม่สวยเนาะสาวแอนก็ถ่ายให้ดู สวยงามมากเลยนะด้านหน้าลานองค์ปู่ปริจิตรเนี่ย วันหน้าเขาต้องตัดต้นไม้ที่มันขวางอยู่ใช่ไหมต้นไม้ที่ปลูกไว้ครั้งก่อนอ่ะจะต้องเอาออกเพื่อที่จะให้ลานองค์ปู่นั้นเป็นลานกว้าง สวยงามเลยนะครับก็เมื่อเช้านี้สวนะยูทูบเบอร์สวทั้งหลายเฮกันลั่นเลยนะครับ ยิ้มกันใหญ่เลยนะวันนี้เงิน YouTube ออกอ่ะ รวยๆกันปังๆกันเลยเนาะ สำหรับช่องของภคพลเองนี่หลังจาก ไม่ได้รับรายได้มา8 เดือนแล้ว เมื่อวานก็ได้รับเมลจาก Google AdSense เนาะส่งมาว่าได้ส่งเงินโอนเงินมาให้แล้วนะก็ดีใจนะครับ <laughs> ก็ต้องลุ้นดูว่าวันนี้มันจะเข้าเท่าไหร่เนาะหลังจากไม่ได้รับมานานแล้ว เงิน YouTube เนี่ยโดนปิดสร้างรายได้ไปตั้ง 7-8 เดือน ทำให้ภคพลย่ำแย่ไปเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราจะได้รู้เนาะบ่ายๆนั่นแหละ เงินจะเข้าเท่าไหร่นะครับ ทุกๆเช้านี่ผมจะต้องเข้าไปส่องดูนะยูทูบเบอร์สายลุงพลที่อยู่นาลุงพลสวทั้งหลาย คนไหนบ้างที่จะไป ดูว่าช่องไหนบ้างที่ถ่ายทำบรรยากาศองค์ปู่เนาะบรรยากาศเช้าๆนี่แหละผมก็ชอบเข้าไปส่องดูมันดูแล้วมันเพลินเพลินใจเพลินตาเราอะ สิ่งที่เราอยากจะดูอยากจะเห็นมันบอกยากนะพูดยาก FC ทุกท่านก็คงจะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าไม่รู้ มันก็ต้องอยากเข้าไปดูเนาะ อยากติดตามว่า ว่ามันเจริญก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วที่ลานองค์ปู่ของเราเนี่ยเนาะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความสบายใจเนาะสิ่งไหนที่เราดูแล้วทำให้ทุกข์ใจเศร้าใจ ผมก็ไม่อยากจะเข้าไปดูเนาะดูสิ่งไหนที่เพลินจำเริญตาเนี่ยมันเป็นความสุขนะเช้าๆนะทำให้เราจิตใจเบิกบานแจ่มใสเนาะ ความคืบหน้าของคดีบุกรุกป่าของลุงพลป้าแตนเนาะ ผมเข้าไปดูของช่อง ใหม่ชาละวันอ่ะ นะผมเข้าไปติดตามดูอีก คุณใหม่ก็ลงโพสต์ให้อ่านบอกว่าจุดเริ่มต้นของจุดที่กำลังจะจบเห็นไหม เนี่ย มีคำถามมาถามทนายสก.และผู้คนที่มาติดตามคดีนี้ว่า ทนายจำเลยในฐานะตัวแทนจำเลยขึ้นว่าความและทำคดีให้จำเลยทั้งสาม ได้ให้การแทนจำเลยอย่างไรเห็นไหม นี่บอกว่ากรุณาช่วยตอบคำถามนี้มาดูคำฟ้องโจทก์ก่อนว่าฟ้องคดีกล่าวอ้างไปเช่นไรเนี่ย คุณใหม่แกเอามาโพสต์ให้ดูเลยนะ เนี่ยถ้าคุณใหม่ไม่โพสต์ให้ดูเนี่ยเราก็ไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยว่าพฤติกรรมอดีตทนายลุงเนี่ย เขามายังไงตอนแรกเราคิดว่าเขาเนี่ยมาเป็นอัศวินช่วยเหลือลุงพลเนาะที่ไหนได้ ไม่เลยนะครับเนี่ย คุณใหม่เอามาแฉเนี่ย คดีดำที่อ 971/2564 โจทก์ฟ้องว่าจำเลยที่1บุกรุกเข้าไปก่อสร้างแผ้วถางและกระทำด้วยประการใดอันเป็นการทำลายป่า เขายึดถือครอบครองทำประโยชน์โดยการบุกเบิกปรับสภาพพื้นที่ป่าตัดต้นไม้ถมดินและทำการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างโรงเรือนก่อสร้างรูปปั้นพญานาคเพื่อตนเองหรือผู้อื่นในที่ดินบริเวณป่าดงภูพานตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร อันถือเป็นป่าสงวนแห่งชาติรวมเนื้อที่2 งาน 13 ตารางวาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่หรือได้รับการยกเว้นตามกฎหมาย โดยความเสียหายต่อรัฐทั้งสิ้น 23,055 บาทจำเลยทั้ง3ร่วมกันทำไม้อารางโดยการตัดฟันต้นไม้ออกจากต้นหนึ่งต้น แล้วทำการเลื่อยตัดทอนออกเป็นท่อนรวม4ท่อน เป็นการทำไม้และเป็นการกระทำโดยประการใดๆให้เป็นอันตรายเสื่อมเสีย เสื่อมสภาพซึ่งไม้และทรัพยากรธรรมชาติในเขตป่าสงวนดังกล่าวโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ไม่ได้รับสัมปทานและไม่ได้ รับการยกเว้นใดๆตามกฎหมายและจำเลยที่1พิสูจน์ไม่ได้ว่าได้ไม้ดังกล่าวมาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นี่คือคำฟ้องของโจทก์ตามพยานและหลักฐานที่โจทก์มีณเวลานั้นจึงสั่งฟ้องไป คำถามก็คือ ทนายจำเลยมีความเห็นฟ้องตั้งแต่ชั้นสอบสวนชั้นอัยการและชั้นศาลแล้ว ได้ทำคำให้การแทนจำเลยในการต่อสู้คดีว่าอย่างไรผลของคดีจึงออกมาเป็นแบบนี้ ที่เรารู้ๆกันว่าสองศาลพิพากษาตรงกันว่าจำเลยทั้งสามมีความผิดตามฟ้องมีโทษปรับชดใช้ค่าเสียหายและจำคุกแต่ให้การรอลงอาญาและอยู่ในการควบคุมประพฤติ ทุกท่านมาตอบคำถามนี้กันรวมถึงตัวทนายสกด้วยมีใครจำได้ไหม แสดงความคิดเห็นมาได้เลยจ้า ตามที่เราได้เห็นได้ติดตาม ช่อง YouTube ต่างๆเนาะ เราก็เห็นว่าพื้นที่นั้นมันไม่ใช่ป่าสงวนนะครับมันเป็นที่ดิน ติดถนนเลยนะครับ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม้ท่อนนั้นมันก็ได้มาจากน้ำนะครับน้ำมาลอยน้ำมานะครับหลักฐานต่างๆแล้วก็ไม้ อารางอะไรนั่นน่ะมันไม้เป็น ที่มันงอกขึ้นมาจากต้นเดิมที่เคยตัดถูกตัดไปแล้วไง ที่สำคัญเลยที่ดินตรงนั้นมันมีสค1นะครับนี่แหละเราจึงอยากจะรู้ว่าและที่คุณใหม่โพสต์นั่นแหละอยากจะรู้ ว่าทนายสกนี่แหละ ได้ทำการ คัดค้าน ให้จำเลยยังไงเนาะได้ช่วย หักล้างคำกล่าวฟ้องนี่ยังไงเนาะ มันทำให้คดีแพ้ไปได้นี่แหละเนี่ยมันมีข้อกังหาว่าเขาได้ช่วยเหลือจริงๆหรือว่าเขามาซ้ำเติมกันแน่เนาะ อดีตทนายลุงเนี่ยถ้าว่าคุณใหม่ไม่ออกมาเปิดเผยนะ เราไม่รู้เลยว่าการทำงานของอดีตทนายลุงเนี่ย เขาทำงานแบบไหนเนี่ย สิ่งที่มันน่าแพ้แต่แพ้ไปได้นี่แหละมันก็ งืด <laughs> เห็นไหมทุกวันนี้มันมีโฉนดอ่ะคิดง่ายๆกันแล้วกันนะ FC ทุกท่านลองเข้าไปอ่านดูในช่องใหม่ชาละวันนะครับ ท่านคิดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ เนี่ยลุงพลอ่ะ กำซ้ำกำซ้อนนะ นึกว่าจะได้มีอัศวินมาช่วยเหลือที่ไหนได้หารู้ไหมว่าตัวนี้แหละอันตรายสุดๆเลยเนาะ แต่ก็ช่างเถอะทุกวันนี้ผลกรรมเริ่มสนองเขาแล้วล่ะเขาทำอะไรไม่ดีไว้เนาะ